ทำรองเท้านิดนึงเพราะตอนนี้มีคนก็ที่มา ถามเรื่องการเรียนหรือการคิวที่จะมาเรียนกับบังนี่ก็เยอะนะทีนี้บังจะบอกว่า หลักสูตรการสอนของบังนะคือบังสอนจากชีวิตจริงจากการประสบการณ์จริง ทุกๆคนที่มาเรียนกับบังก็เยอะเยอะมากที่เรียนไปแล้วนะที่จบไปหลายๆรุ่นแล้วนะก็เยอะเยอะมากๆแล้วที่จบกับบังไปหลายรุ่นแล้วก็บังก็จะเป็นรุ่นๆไปทีนี้ การเรียนทำรองเท้าเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างก็คือหนึ่ง บางคนมาเรียนซ่อม บางคนมาเรียนซ่อมบางคนมาเรียนยกผ้าเนี่ยในงานยกผ้าเห็นไหมคือรองเท้าเก่าเนี่ย มาเรียนยกผ้าพวกมาเรียนยกผ้ามายกผ้า มาเรียนยกผ้าก็คือเนี่ยการทำหน้าผ้า การทำหน้าผ้า การยกผ้าเนี่ยสำหรับคนที่มาเรียนนะไอ้สายที่อยากจะมาเรียนกันนะไอ้สายที่อยากจะมาเรียนการยกผ้า การทำหน้าผ้าคือ ซ่อมนี่มันมีหลากหลาย มีมาเรียนซ่อมการทำ Converse บางคนมาเรียนซ่อมพวกรองเท้าทั่วไปเช่นรองเท้าหนังอย่างเช่นเนี้ย ขยายไซส์เนี่ยไซส์มันเล็กเราขยายใหญ่เห็นไหม Red Wing คู่นี้พอเราขยายใหญ่ก็รองเท้ากลับไปใช้งานได้อีกเขาบอกเขาไม่ได้ใช้งานมาเป็น10 ปีแล้วถูกปะไม่ได้ใช้งานเป็น10 ปีการสอนของบางเนี่ย สอนการทำรองเท้าแจ็คคือการซ่อมก่อนนะงานซ่อมแล้วก็สปากระเป๋าแล้วก็การงานตัดอีกบางก็สอน ตัดกระเป๋า ตัดเครื่องหนังตัดรองเท้าบางก็จะสอน บางก็จะสอนอยู่ และอย่างเช่น ในเคสรองเท้าที่เนี่ย มาเพิ่มเนี่ยมาใส่มาเปลี่ยนมารื้อขยายไซส์แล้วก็เปลี่ยนใส่หัวเหล็กเนี่ยเราก็ทำ คือเอาจริงๆอ่ะของบางเนี่ยนะครบวงจร ครบวงจรในเรื่องทำเครื่องหนังเลยจะตัดจะซ่อม จะ ตอกลายเครื่องหนังอีกสอนการตอกลาย เนี่ย การแกะลายการแกะลายบนเครื่องหนังก็สอน แล้วก็ คือครบอ่ะบางก็บอกไม่ถูกกันอะไรที่เกี่ยวเครื่องหนังคือบางสอนครบเลยในตัวของบางคนเดียวนะมันแล้วแต่คุณจะแบ่งแยกย่อยอะไรไปถามว่าบางเป็นคนเก่งไหมพี่บางไม่ได้เป็นคนเก่งนะแต่บางอะทำตรงนี้มานานแล้วก็ทำจนแบบบางอยากเดินให้มันสุดอะว่าถ้าเราทำรองเท้าแล้วเราไม่ใช่ว่าแค่ซ่อมเราต้องตัดรองเท้าเป็นตัดกระเป๋าเป็นออกแบบเป็น แก้ปัญหาได้เป็นอย่างเงี้ยเคสอย่างเงี้ยรองเท้าพวกเนี้ย รองเท้าอเมริกาที่ทุกคนบอกอยากจะให้กลับไปอยู่ในสภาพที่โอเคเนี่ยบางจะแก้ยังไงบางก็เลยทำไอ้ตัวยางของบางขึ้นมาบางก็ทำยางของบางขึ้นมาพอบางทำยางตัวนี้ออกมามันก็สามารถแก้ปัญหา มันก็ช่วยตอบโจทย์ปัญหา ได้และแก้ปัญหาหลากหลายถ้าคนติดตามบางจะรู้นะว่า skill ของบางในการทำรองเท้าเนี่ย บางจะทำแตกต่างจากคนอื่นนะคือประมาณนั้นก็สรุปง่ายว่า ทุกระบบจบที่บางเดี๋ยวบางคนก็งงว่าทำไมของบางมีแป้งด้วย แป้งนี่บางคนงงนะว่าแป้งนี่มีไว้ทำไมแป้งนี่ก็ไว้เป็นในกรณีที่เราตัดรองเท้าแล้วเราเข้าหุ่นรองเท้าอ่ะเราจะต้อง ใช้แป้งโรยเลยก่อนแล้วเวลาเราดึงหนังหน้าออกมันจะง่ายเข้าใจปะมันมีเคล็ดลับมีเทคนิคมี skill เยอะนะรู้เรื่องวัยรุ่น อยากรู้อะไรทุกระบบจบที่อาบัง รับประกันว่าให้ในสิ่งที่ ประสบการณ์ตัวเองล้วนๆกับตอนนี้อายุ50แล้วคิดว่าชั่วโมงบินก็พอจะแนะนำคนอื่นได้รู้เรื่องนะ